สวัสดีครับ จากร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับ
มือว่านนี่แยกประกอบ
วันนี้เช้านี้นะครับก็มีลูกค้าจากอำเภอดอนตาลนะครับ
มือว่านนี่ประกอบที่นี่
จังหวัดมุกดาหารนะครับโทรมาสั่งเครื่อง
ว่ารอหนาแยกประกอบว่า ไปทางเดียวกันกระชามันไปทางเดียว
ยันมา TF 120 NL นะครับ ผลิตที่ประเทศอินโดนีเซียนะครับ รุ่นนี้ครับ นี่ครับ เดี๋ยวช่างกำลังจะสตาร์ทนะครับ
เอา เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
นี่ครับ
เอาจังซี่ถ้าบ่เสียเวลาปล่อยรถถ่ายเด้อ
นี่ครับ ฟังเสียงครับ
เดี๋ยวจะจัดการให้
นี่ครับติดง่ายครับ เสียงนิ่มนะครับนี่ครับ TF 120ตาไฟสวยงามครับ อย่างแรกครับเครื่องยนต์12แรงนะครับ ลูกค้าจะเอาไปใส่อีแตนนะครับผม ครับผมถ้าสนใจครับก็ติดต่อได้ที่ร้าน กงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับ เบอร์โทรศัพท์ 062-7545665 081-1206955 ครับผมวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ